นะครับมาอีกเรื่องหนึ่งนะฮะซึ่งก็ถือว่าเป็นแรงร้อนเดือดอยู่พอสมควรเหมือนกันก็คือเรื่องของคุณปริน
ค่ะ ปริญค่ะ
นะครับอ่านะฮะ ยังคงเดินหน้ากันต่อไปนะครับแล้วก็คงต้องหวังพึ่งแล้วก็ รอกระบวนการยุติธรรมในการแสดงความชัดเจนกับข้อเท็จจริงทุกอย่าง ผมเชื่อว่ามีมีคนจำนวนไม่น้อยซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นส่วนใหญ่ที่พร้อมใจจะเชื่อแล้วล่ะว่ามันคือเรื่องจริงนะครับ
ค่ะ อืม
ผมเองตอนเห็นข่าวผมก็รู้สึกว่าผมเชื่อแต่ผมรู้สึกว่า ไอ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 ความเชื่อไปเองเนี่ยเป็นเรื่องที่เราก็เราก็เซอร์ไพรส์มากันเยอะแล้วพอสมควรนะฮะผมไม่ได้จะแก้ตัวอะไรอย่างไรทั้งสิ้นแต่ผมคิดว่าในที่สุดคงต้องจบคือเราต้องดูหลักฐานความจริงพอสมควรนะฮะเพราะโลกยุคนี้มันก็มีมีความน่ากลัวในหลายๆรูปแบบเมื่อวานนี้นี่นะฮะตอนทุ่มครึ่งสรุปตอนทุ่มครึ่งนะอ่ะไม่รู้จากทุ่มครึ่งถึงตอนนี้เคลื่อนที่ไปตรงไหนบ้าง
ค่ะ อืม ค่ะ
ทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้มีผู้ที่เข้าแจ้งความที่สทสนลุมพินี ในกรณีเรื่องของคุณปรินทั้งหมดสิบสี่คนแล้ว
ค่ะ
นะครับ
อืม
ต่างกรรมต่างวาระต่างวัยต่างเวลาต่างปีต่างสถานที่นะครับบางอันลวนลามบางอันข่มขืนบางอันล่วงละเมิดบางอันโอ้มันมีมันมีหลากหลายมากอยู่พอสมควรทีเดียวเมื่อวานนี้อันทำรายการ อยู่ที่ช่องเก้านะครับชื่อรายการดราม่าวันนี้แล้วก็ถามคุยกับท่านรองอธิบดีอัยการ อันถามว่าคำถามมันคือเฮ้ยเราแบ่งแยกยังไงนะบางครั้งก็งงนะลวนลวนลามอนาจาร
ค่ะ
ล่วงละเมิด
อืม
ข่มขืนเนี่ยพอจะชัดเจนแต่แม้แต่ข่มขืนพี่อ้อย
ค่ะ
ถ้าถ้าถ้ามีเด็กๆหรือเยาวชนฟังอยู่ผมว่าเป็นโอกาสดีนะฮะที่ครอบครัวจะได้คุยกันและให้ความรู้เรื่องนี้อย่างอย่างจริงจังนะครับว่าแค่ไหนอะไรยังไงเพราะว่า
ค่ะ อืม
เมื่อก่อน เวลาจะคุยกันเรื่องนี้เราจะเลี่ยงและสุดท้าย
ค่ะ
หลายครั้งโดยเฉพาะผู้หญิงและโดยเฉพาะผู้หญิงที่เป็นเด็กสาวด้วยพอถูกล่วงละเมิดเนี่ย จะตกใจแล้วทำตัวไม่ถูก
ค่ะ
แล้วเริ่มงงว่านี่คือสิ่งที่
อืม
ฉันต้องโดนเหรอหรือฉันต้องรับมือกับเรื่องนี้ยังไง
อืม
แล้วยืนตัวสั่นแต่ยืนนิ่งเข้าใจไหมยืนตัวสั่นแต่ยืนนิ่งแต่ไม่ปฏิเสธแต่ไม่แล้วก็ตกใจหรือโอ้สารพัดที่เกิดขึ้นหรือแม้แต่อย่างเช่นตรงนี้ในกรณีข่าวเมื่อวานเนี่ยมันก็มีอันนึงซึ่งแบบตอนตอนอดีตข่าวเนี่ยอันนึงบอกเออจริงๆน่าคุยกันเรื่องนี้เหมือนกันนะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
คือ ถูกข่มขืนเสร็จตตามเรื่องเล่านะตามเรื่องเล่าตามที่เขาเล่ามานะ ถูกข่มขืนเสร็จ แล้วก็เลยบอกว่า เป็นแฟนกันนะ
อืม
อืม แล้วก็
ค่ะ
เขาก็ตอบไม่ถูกด้วยนะว่าเขารักหรือเปล่าแต่ข่มแต่ข่มขืนไปแล้ว แล้วก็เลยงงๆว่าอ้าวเขาไม่ได้จะยืนยันว่าเขาไม่ได้จะทิ้งเรา เขาทำเพราะว่าเขารักเขาอยากเป็นแฟนกับเราต่อแล้วก็เลยก็เป็นแฟนต่อจริงๆนะแต่ไม่รู้ว่าเป็นแฟนประเภทไหนนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่หลังจากเป็นแฟนต่อไปอีกประมาณหลักเดือนน่ะคิดว่าเดือนสองเดือนก็พบว่าจริงๆเขามีคนอื่นอีกซึ่งคนอื่นอีกไม่รู้ว่าเป็นแฟนตัวจริงหรือไปทำแบบนี้กับคนอื่นอีกในที่สุดก็เลยได้สติพอสมควรแล้วก็หลุดออกมาจากวงจรนั้นได้
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งพอมันเป็นเรื่องแบบนี้มันจะทำให้แบบ เขาสามารถอ้างได้ว่าเขาไม่ได้ขืนใจนะเขาเป็นเขาคบกันแต่ต่อให้คบกันยังขืนใจได้เลยนะฮะแม้แต่สามีภรรยายังยังข่มขืนกันได้เลยนะฮะ
อืม เขาฟ้องได้ด้วยนะคะ
การข่มขืนก็คือ
อืมต่างประเทศก็ฟ้องได้
ถูกถ้าคุณไม่
อืม
ถ้าคุณไม่เต็มใจก็คือข่มขืนไงไม่ว่าไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดก็ตามอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับล่าสุดเช่นกันครับก็จะแคทดัมนะฮะเขาพูดเรื่องนี้ฮะเขาบอกว่าชาวเน็ตเดือดหลังหนึ่งในคณะทำงานรัฐมนตรีมีการโพสต์ว่าผู้หญิงบางคนไม่ใช่เหยื่อแต่เป็นนักล่าต่างหาก
ค่ะ ค่ะ อืม
อืมก็เข้าใจว่าจะมีคนโกรธแต่ในอีกด้านหนึ่งผมก็เข้าใจว่าสิ่งที่คนคนนี้โพสต์ก็สามารถเป็นจริงได้นะพี่อ้อย
ใช่ ใช่ มันไปได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะ แต่แน่นอนค่ะ เรื่องสิทธิมนุษยชน ในอเมริกาฟ้องกันเรื่องนี้หนักมากนะคะ และก็ใครก็ตามทีที่มีการโพสต์ เคยเล่าให้ฟังว่าบางคนน่ะอาจจะไปโพสต์ ไปโพสต์แค่ประมาณนี้นะคะว่า เอ๊ะ หรือว่าจริงๆแล้วมันมีการสมยอม แค่โพสต์แค่นี้ถูกฟ้องเลยนะคะ เพราะนั่นคุณกำลังไปทำลายชีวิตแล้วก็ความรู้สึกของผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเมื่อวานนี้ดูในโหนกระแสค่ะ อย่าง อย่างกรณีที่น้องอั๋นบอกว่าลักษณะของการเป็นแฟน เชื่อไหมว่าบางทีนะคะ น้องบางคนถูก ถูกกระทำไปแล้วเนี่ย วนกลับมาเจอกันอีกในงานงานหนึ่ง จำหน้ากันไม่ได้แฮะ และน้องก็พูดว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเขาแกล้งจำไม่ได้หรือเขาจำไม่ได้จริงๆ เพราะจำนวนผู้เสียหายก็มีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
วันนี้ล่าสุดเลยเห็นได้ข่าวว่าเดี๋ยวทาง ทาง ทางพรรคจะออกมาแถลงเรื่องของการรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วย ว่ามันมีความเคลื่อนตัวยังไง เพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นณวันนี้มันเป็นเรื่องของการเมือง แต่เนื่องจากมันมีโพสต์อะไรอะไรประมาณนี้ ผู้หญิงบางคนไม่ใช่เหยื่อแต่เป็น เป็นเสือหรือเรียกว่าเป็นนักล่า
อืม
ก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ แล้วจริงๆแล้วการทำงานร่วมกันของการเป็นพรรคการเมือง รู้สึกต่อเรื่องนี้ยังไง เพราะเริ่มมีบางคนในพรรคพูดว่า อันนั้นเขาลาออกไปแล้ว อันนั้น เอ่อ เป็นเรื่องของส่วนตัว แต่นั่นแหละค่ะ เรื่องส่วนตัวสุดพี่อ้อยคบกันกับน้องอั๋นเนี่ยรักกันแบบกันเนี่ย แล้วน้องอั๋นบอกว่า <coughs> น้อง น้องอั๋นเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนเลวร้ายมาก หรือสมมติ สมมติก่อนนะคะน้องคะ หรือไป ไปข่มขืนใครมาแล้วพี่อ้อยบอกว่า อืม นั่นเรื่องส่วนตัวน้อง ไม่ใช่สิ เรื่องส่วนตัวนั้นกระทบต่อศีลธรรม กระทบต่อทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วการทำงานร่วมกัน เรามีการรับผิดชอบในเรื่องนี้ยังไง ยังมีน้องอีกเยอะมากที่กำลังมีหลักฐาน
อืม
คือวันนี้พอเรานั่งดูก็จะรู้สึกว่า คือบางคนมันเป็นความเจ็บปวดทั้งชีวิตนะคะ อย่างที่พี่อ้อยเคยเล่าให้น้องอั๋นฟังว่าพี่อ้อยดูซีรีส์เรื่องนั้นน่ะ เรื่องของการกระทำผิดของเยาวชน
อืมอืมอืม
มันเป็นแผล มันเป็นแผลทั้งชีวิตจริงๆนะคะ เขาใช้ประโยคที่ว่าทุกวันที่มันผ่านไป ทุกคนรู้สึกว่าเวลามันผ่านไป แต่คนเหล่านั้นเวลาไม่เคยผ่านไป เพราะโลกหยุดตั้งแต่วันที่เขาถูกกระทำ
อืม
มันจะวนๆกลับมา และมันจะมีผลต่อใจของเขาไปเรื่อยๆ พี่อ้อยเคยเจอน้องๆบางคนขนาดว่าเราเองก็อาจจะมารู้จักกันตอนที่อ่ะพี่อ้อยเป็นดีเจน้องๆเป็นคนฟัง แล้วพอน้องเล่าถึงอดีตที่ผ่านมา โอ้ยน้องคะมันมีผลต่อแม้กระทั่งการที่มันผ่านเรื่องนั้นไปสิบปียี่สิบปี น้องแต่งงานมีครอบครัว จุดนั้นจะเป็นจุดที่มันเป็นแผลที่มันอยู่ในใจของเขาอยู่เลยอะค่ะ เพราะฉะนั้นบางทีนะคดีบางอันจบละ สมมติว่าคดีนี้มันจะจบด้วยอะไรก็ตามที แต่พอคดีจบไปชีวิตเขาไม่ได้จบ ความรู้สึกเขาก็ไม่ได้จบไปตามนั้น
อืม
เพียงแต่วันนี้เราอาจจะจำเป็นจะต้องเฝ้ามองคดีเหล่านี้ และต้องขอบคุณน้องๆหลายๆคนที่ต้องเอาชนะใจตัวเองมากในการที่กล้าออกมาเล่าถึงสิ่งที่ มันเป็นความรู้สึกแย่ที่สุดของผู้หญิงคนหนึ่ง เพื่อที่จะทำให้ไม่มีคนอื่นโดนกระทำแบบนี้อีก
อืม
อืม
ครับผมนะ
ค่ะ
ก็ยืนยันว่าถ้าจะปฏิเสธก็ต้องปฏิเสธและสามารถปฏิเสธได้นะครับ
ค่ะ
พูดให้ชัดนะฮะ ถ้าจะปฏิเสธพูดให้ชัด เพราะว่าเมื่อวานนี้ผมก็พูดแบบแฟร์ๆในในในบางด้านนะครับ ผมว่ามันเป็นเรื่องที่บางครั้งแต่ละคนมันก็คลุมเครือกัน บางคนเขาก็แบบว่า
ค่ะ
อ้าว ฉันไม่รู้ ฉันนึกว่าเธอยอม หรือบางคนบางคนคือคือคือไม่ได้พูดแบบกวนด้วยนะ
อืม
พูดแบบจริงๆ เหมือนสมมุติว่าแบบ เราทานข้าวกันดูหนังเสร็จปุ๊บก็แบบเราขึ้นไป นั่งเล่นบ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 นห้องพี่ก่อนไหมอย่างเงี้ย แล้วคุณโอแล้วคุณโอเคอ่ะ
อืม
เข้าใจไหมมันมันไม่ได้พูดกันตรงๆเหมือนกับโทษนะแบบสมมติว่าอ่านเดทกับพี่อ้อยแล้วอ่านจะแบบคิดเลยเถิดเกินเลยอย่างเงี้ยอ่านคงไม่ได้จะบอกว่าพี่อ้อยเราขึ้นไปมีอะไรกันเถอะมันไม่พูดแบบนี้หรอก
ใช่ ๆ
เข้าใจว่ามันก็จะแบบ
แต่ความ ใช่ความหมายโดยนัยมันมี
มันก็จะพูด
ความหมายโดยนัยมันมี
ถูกถูกเพราะฉะนั้นคือในความเป็นจริงมันไม่ได้แปลว่าการที่เรายอมขึ้นห้องเขาหรือยอมขึ้นบ้านเขาแปลว่าเราจะยอมมีเพศสัมพันธ์กับเขาผมเข้าใจ
อืม ค่ะ
แต่บางครั้งคุณก็ต้องรู้หรือ อ่ายังไงดีอะเราต้องชัดเจนอะ เราต้องชัดเจนว่า
อืม
อ่าพี่พี่อยู่กับใครอยู่หลายคนหรือเปล่ามันจะดูไม่ดีนะหรือคือคืออะไรสักอย่างให้เขารู้ว่า
ค่ะ
นี่คือการขึ้นไปในฐานะของน้องนะหรือในฐานะของเพื่อนนะอย่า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 ตีความอย่างอื่นนะเรายังไม่พร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปกับความสัมพันธ์หรือหรือไม่รู้มันต้องชัดเจน
อืม ค่ะ
นะครับเพราะถ้าเพราะถ้ามิเช่นนั้นเนี่ย
ใช่ ค่ะ
เขาอาจจะคิด ว่าคุณโอเค
อืม
แล้วไป คือมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากแล้วโดยเฉพาะเรื่องแบบนี้เวลามันเกิดขึ้นน่ะส่วนใหญ่มันจะเกิดขึ้นสองคนพอเกิดขึ้นสองคนปุ๊บโอ้โหพยานหลักฐานยังไงล่ะสองคนพูดยังไงก็ไม่รู้แล้วใครพูดจริงไม่จริงอ่ะพูดตรงๆนะ
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ใช่ค่ะ
อืม
สถานที่มีผลต่อคดีนะคะ หลาย ๆ ครั้งเวลาที่ถามว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหน และพอเป็นสถานที่ของฝ่าย ผู้กระทำ
อืม
มันก็จะทำให้หลายคนคิดได้ว่า เอ๊ะ แล้วอันเนี้ยทำไมถึงจะไปถึงจุดที่ขึ้นไปถึงตรงนั้นก่อน เรายังไม่รู้นะว่าหลังจากนั้นเกิด
อืม
เกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่พอเราขึ้นไปถึงในสถานที่ที่เป็นสถานที่ของเขาปั๊บ ผลต่อคดีจะเป็นอีกแบบนึง แต่อย่างน้อยอย่างที่บอกค่ะ
อืม
มันต้องมีหลักฐานจากหลาย ๆ มุมอะนะคะ ใน Club Friday เคยมีน้อง ๆ หลายคนที่โทรเข้ามาแล้ว on air ด้วยนะคะ เช่น อ่ะแต่นั้นเขาเป็นเพื่อนกัน เพื่อนคือเจอกันทางออนไลน์ค่ะ แล้ววันหนึ่งเขาก็เลยชวนหนูไปอ่านหนังสือที่ห้อง พอมันจบที่ประโยคนี้ปั๊บ พี่ก็จะถามต่อเลยว่าแล้วน้องไปไหม อ๋อไปค่ะ คราวนี้พอไปเสร็จปั๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้น หนูไม่มีทางจะปกป้องตัวเองภายใต้สถานที่ที่เป็นสถานที่ของเขา เพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะต้องมองโลกในแง่ร้ายบ้าง ซึ่งมันเป็นการมองโลกในแง่ความเป็นจริงนะ
อืม
ความคำว่าเพื่อนที่เราเจอกันทางออนไลน์ บังเอิญว่าสายนั้นเป็นสายที่เจอกันทางออนไลน์ แล้วอยู่มาวันหนึ่งชวนกันไปอ่านหนังสือที่ห้อง เฮ้ย บางทีเราอาจจะต้องเข้าใจก่อนนะคะ ว่าคำอย่างที่น้องอั๋นบอกประโยคหลายๆประโยคมันบอกไปถึงจุดนั้นอยู่แล้ว แต่ถ้าน้องคิดว่าไม่เป็นอะไรหรอก เขาก็เป็นเพื่อนที่น่ารักจะตายคุยกันมาถึงขนาดนี้ เสร็จค่ะ วันนี้เราอาจจะต้องมีการเป็นกำแพงที่ป้องกันตัวเองให้ให้สูงๆเข้าไว้ อืม โดยเฉพาะเรื่องแบบนี้นะ
อืมอืมอืม
ค่ะ
ผมผมผมว่าผม พูดได้เลยผมว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ชายที่ชวนผู้หญิงขึ้นห้องคิดเรื่องนี้ทั้งนั้น
อืม
อืมอ่ะเผื่อเผื่อไว้ ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ชายใสๆซึ่งเกิดขึ้นยากขณะผู้ชายใสๆก็คิดเพียงแต่ก็คิดแล้วไม่ทำแต่ที่เหลือคิดคิดทั้งนั้นคิดว่าจะ
ค่ะ อืม ค่ะ
คิดตลอดเวลาว่าทำยังไงทำยังไงทำยังไงทำไงเพียงแต่ว่าไม่ได้แปลว่าทุกคนที่คิด จะจบลงที่ข่มขืนนะ
ค่ะ
อ่าคือไม่ได้จะขืนใจทำนะแต่คิดแน่นอน
อืม
ผมว่านะอืม
อืม ค่ะ
ครับ
และ และมันมันไม่ใช่เกิดในเมืองไทยอย่างเดียวนะน้องอั๋นเห็นไหมด้วยความดูซีรีส์เยอะ
ก็ อืมอืมอืม
ขนาดว่าในซีรีส์เกาหลี ซีรีส์เกาหลีบางเรื่องเขาพูดเลยว่าคำว่าขึ้นไปกินรามยอนกันก่อนไหม มีความหมายโดยในเช่นนั้นจริงๆ
อืม
คือคือบางทีเราเราดูเขาแล้วพี่
อือหือ
คือพี่ดูเพราะว่าพี่อยากรู้ว่าจริงๆแล้วมันก็มีไอ้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะ ประโยคอะไรบ้างคือแบบนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้อย่างที่บอกค่ะว่า Green Morning Show เราฟังกันเป็นครอบครัวนะคะ เราอาจจะต้องเปิดใจคุยแล้วล่ะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันมีแบบนี้แบบนี้ แล้วบังเอิญพอมันมีข่าว คือถ้าบังเอิญว่าอยู่ๆมาวันหนึ่งกำลังขับรถออกไปทำงานกันลูกก็ไปเรียน แล้วเอ่ยขึ้นมาโดยที่ไม่มีปี่มีขลุ่ยเนี่ย บางทีมันก็ดูแบบ อืม ทำไมล่ะ แต่พอมันมีข่าวปั๊บหนึ่งเราสามารถที่จะโยงมาถึงสิ่งที่มันเป็นตำราของโลกใบนี้ที่กำลังสอนเราอยู่ได้เหมือนกันนะคะ
อืม อือหือซึ่งจริงๆการพูดคำนี้ไม่ได้เป็นสิ่งผิดนะฮะ เรา
ค่ะ
ขึ้นไปขึ้นไปคุยกันขึ้นไปนั่งเล่นก่อนไหมถ้ายังไม่อยากกลับอะไรมันไม่ได้เป็นสิ่งผิดแล้วมันไม่ได้เป็นสิ่งน่าเกลียดด้วยจริงๆมันเป็นเรื่องปกตินะฮะเพียงแต่ว่าในที่สุดแล้วเมื่อขึ้นไป แล้ว มันจบลงตรงที่อะไร นะ
อืม
ถ้าคุณเจอกับสุภาพบุรุษเขาไม่ทำหรอกอืม
อืม
อืม
แล้วบางทีก็เอาความปกติเอาเปรียบเรา เพราะฉะนั้นมันมีโลกสองด้านค่ะ
อืมอืมอืม
ถ้ามองว่าเป็นความปกติก็ได้ แต่บังเอิญอยากให้น้องมองว่าเป็นความปกติที่อาจจะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่ามีความปกติที่อาจจะให้คิดถึงอาจจะไว้ก่อน เพราะฉะนั้นเอ้ยไม่เป็นไรหรอกคุยข้างล่างก็ได้พี่
ครับ
อะไรเงี้ย เมาเมากัน
อืมอืม
ก็ได้อย่างน้อยก็คือการป้องกันตัวเองค่ะ
แต่ใน แต่ในที่สุดทั้งหมดทั้งปวงนะฮะเมื่อมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้วมีคนยืนขึ้นแล้วบอกว่าฉันคือเหยื่อ อย่างแรกเลยผมคิดว่าเราต้องฟังเขาก่อนและให้ความช่วยเหลือก่อนอย่างเต็มที่นะครับอย่าเพิ่งคิดว่าโอ้ยหนู
ค่ะ ใช่
ก็หนูแต่งตัวซะไอ้คำพวกนี้ต้องออกไปจากหัวสมองให้ได้นะฮะหรือแบบว่าแหมหนู
อ้อๆใช่ๆจริง ๆ อืม
หนูแต่งหน้าทาปากทำสีผมแล้วตัดสินทุกอย่างจากภายนอกที่เห็นหรือนึกในใจอย่างแรกเลยว่า โทษนะแก แกรัดเองหรือเปล่าหรือแบบแกจะจับเขาสิหรืออะไรแบบคือคือมันมีคำถามแบบนี้เกิดขึ้นในหัวสมองได้แต่ในที่สุดคุณต้องเคารพเขาก่อนนะว่าต่อให้เขาจะแต่งตัวอะไรก็เรื่องของเขา คุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปล่วงละเมิดเขาอยู่ดีไม่ว่าเขาจะแต่งตัวอย่างไรหรือต่อให้เขาจะแก้ผ้าคุณก็ไม่มีสิทธิ์
คือ คือพี่งงว่าบางทีสังคมไทยเรามักจะสอนแบบเนี้ย มันเหมือนกับเคยมีคนพูดว่าสังคมไทยเป็นโลกของผู้ชาย คือผู้หญิงก็ป้องกันตัวเองสิ
อือฮึ
เฮ้ย ไม่สิ ผู้ชายก็ต้องให้เกียรติสิ คือไม่งั้นมัน มันจะมีอาการแบบนี้เสมอว่าแต่งตัวล่อแหลมหรือเปล่า ก็เขามีสิทธิ์ในร่างกายเขาอะ เขาจะแต่งอะไรก็ได้ไม่ใช่หรือ
อืม
แล้วทำไมถึงรู้สึกว่าผู้หญิงต้องเป็นคนปกป้องสิ เพราะผู้ชายเขาเป็นแบบนี้แหละ จนกระทั่งไอ้ประโยคหลายๆอย่างเช่น เอ้ย ผู้ชายก็เจ้าชู้ทั้งนั้นแหละ เอ้า นี่คือสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่เราดันดันสอนให้ผู้หญิงยอมรับในบางเงื่อนไข ซึ่งมันเป็นความผิดปกติในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะ เอ้ย เขาเป็นอย่างนี้แหละ เอ้ย เจ้าชู้แบบนี้แหละ หรือบางคนนะคะ คำว่าเจ้าชู้ เป็นคำอธิบายลักษณะนิสัย เหมือนกับเราต้องพยายามยอมรับในจุดนี้ให้ได้ด้วยอ่ะ ซึ่งไม่นะ
อืมอืมอือฮึ
อืม
Green Morning Show.